กรมทางหลวงชนบทแนะนำ แปด เส้นทางเลี่ยงการจราจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ หกห้า เพื่อให้ประชาชนวางแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ก็คุณอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยถึงการอำนวยความสะดวกและความคล่องตัวในการเดินทางให้ประชาชนในช่วงของหยุดเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้เลยครับคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณการจราจรที่เดินทางออกสู่ต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากซึ่งกรมทางหลวงก็ได้แนะนำ แปด เส้นทางในการเลี่ยงการจราจรติดขัดก็คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข เก้า ใช้เส้นทางเลี่ยงการจราจรถนนกัลประพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์ถนนนครอินทร์
ค่ะ
เส้นทางเลี่ยงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองก็คือเส้นมิตรภาพและทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์สี่จังหวัดสระบุรีไปจังหวัดปราจีนบุรีนครราชสีมาเส้นทางเลี่ยงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสอง
ค่ะ
จังหวัดสิงห์บุรีไปจังหวัดชัยนาทอันนี้ขึ้นเหนือเส้นทางเลี่ยงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินเส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสระบุรีเส้นทางเลี่ยงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่เริ่มจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้าไปยังจังหวัดสมุทรสงครามไปยังจังหวัดเพชรบุรีก็คือเลี่ยงทั้งขึ้นเหนือไปอีสานแล้วก็เลี่ยงทั้งลงใต้
อืม ทั้ง ไปใต้ อืม